ดีใจมากที่เห็นมาตรา50กว่าๆเนี่ยฮะ ที่พูดถึงเรื่องคำนี้ที่แบบว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยจะได้เห็นนะแต่ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนคือคำว่าไร่หมุนเวียนนะคือไร่หมุนเวียน ในมุมมองของ จะเรียกว่าคนที่อยู่ห่างไกลจาก พื้นที่ที่เป็นภูมินิเวศของชุมชนที่อยู่บนพื้นที่สูงหรือว่าในเขตโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือหรือว่า โอเคอาจจะที่อื่นๆด้วยเนี่ยคือจะถูกมองในเขาเรียกว่าในด้านลบพอสมควรด้วยความที่อาจจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจเขาเรียกอะไรมุมมองเชิงเดี่ยวที่มองลงไปแล้วผมคิดว่าในโลกยุคนี้คือถ้าเราดูข้อมูลนะฮะไอ้ตัวภูมินิเวศแบบไร่หมุนเวียนเนี่ย มันไม่ได้ขยายละมันอยู่ของมันอย่างนั้นแล้วฮะมันสิ่งที่มันเป็น ความท้าทายใหญ่ ของภาคเกษตรเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจากที่คุณบุญทูลพูดเนี่ยก็คือโครงสร้างนโยบายของการขยายตัวของเกษตรกรรมเชิงเดี่ยว ในระดับนโยบายเลยนะฮะว่าทิศทางของประเทศจะไปยังไงเนี่ย มัน จะไปเขาเรียกไป against กับไอ้มาตรการตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นความท้าทายหนึ่งในความคิดของผมนะฮะรวมถึงสิ่งที่เรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า commodity driven deforestation คือ การที่ป่า ถูกทำลายเนี่ย มันไม่ได้มาจาก ตาสีตาสาชาวบ้านชาวช่องที่ยากจนไม่มีที่ดินทำกินใช่ไหมแล้ว ก็ลุกเข้าไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังเขาต้อง หาเลี้ยงชีพเขาไม่มีที่ดินทำกินเขายากจนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีกลไก ภายใต้กรอบกฎหมายเนี่ยช่วยดูว่าจะหนุนช่วยกันยังไงแทนที่จะไปลงโทษอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่าในกลไกที่ผ่านมาคุยกัน1 ปีเนี่ยน่าจะมีเรื่องอยู่แล้วเนาะ